สันติธรรมสันติธรรมนำสันติสุข ลดเรื่องความทุกข์ให้หายไปจากแผ่นดิน
สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านพรุและพี่น้อง ที่ อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคารพทุกท่าน กับผมอาจารย์เสรีนวลเพ็งครับในฐานะหัวหน้าทีมสันติธรรม ตามที่ผมได้ลงใน เฟซบุ๊ก ให้พี่น้องได้แลเห็นเรื่องของ การที่จะจัดงานการเมืองสีขาว เอาเพื่อนต่างความคิด ระดมคนต่างความคิดมาพูดคุยกันในเรื่องบ้านเมืองซึ่ง มีจุดเป้าหมายที่จะต้องการความเจริญในทางเดียวกันเอาวันนี้ผมอยากจะมาขยายความในจุดนี้ให้พี่น้องได้ที่เคารพได้ได้ได้รับทราบว่าผมคิดอะไรอยู่ ผมมีความคิดตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าทุกคนรักบ้านเมือง ทุกคนอยากจะให้บ้านเมืองเนี่ยไปใน ในทิศทางที่เป็นบ้านเมืองที่พึงประสงค์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีอะไร ที่ดีกว่าการที่ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เราอาจจะไม่ถูกชะตากันไม่ถูกโรคไม่ถูกรัดดวงกันในเรื่องส่วนตัว แต่พอมีเป้าหมายในเรื่องของบ้านเมืองแล้วผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นควรละเว้น เพราะงั้นในทีมสันติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะที่สำนักงานของทีมสันติธรรมแห่งนี้ ทุกวันอาทิตย์ครับ เราจะเปิดการเมืองสีขาวที่ผมใช้คำว่าบ้านพรุโมเดลที่ผมภูมิใจที่จะนำเสนอกับสังคมโลกว่าบ้านพรุโมเดล ก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้เป็นการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรม แพ้ชนะกันด้วย ด้วยความสามารถแพ้กันด้วยชนะกันด้วยความทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านพรุทั้ง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ชีวิต วิธีการผมทำอย่างไร วิธีการก็คือเชิญชวนพวกเรามาเช้าก็กินกาแฟกันพูดคุยกันบนโต๊ะ ซึ่งเป็นโต๊ะกาแฟที่มีการบันทึกการประชุมแบบหลวมๆให้ได้รู้ว่าใครพูดอะไรอย่างไรใครพูดอะไรอย่างไรใครต้องการอะไรอย่างไร ไม่ใช่พูดแล้วทิ้งพูดให้ร้อยคางล่างพูดให้รบกันพูดให้ทะเลาะกันไม่ใช่ เพราะงั้นในสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเกิดเป็นระบบของการพูดคุยที่จะนำเสนอเพื่อประโยชน์แก่บ้านเมือง ประการที่สอง ประการที่สองที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ เมื่อทุกคนเอาบ้านเมืองเป็นตัวตั้งผมถือว่าสิ่งอื่นๆเนี่ยเราก็ควรจะลดลาวาศอก บ้านพรุในตอนนี้จากฐานคิดของทีมสันติธรรมในรอบใหม่ที่มีคนรุ่นใหม่นะครับ มาสนับสนุนมาเป็นคนที่จะรับไม้ต่อจากคนรุ่นเก่าอย่างผมเนี่ย ก็อยากจะเรียนว่า เขามีความคิดของเขาอยู่ว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้บ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองที่ ที่น่าอยู่กินดีอยู่ดีมีสุขโดยยึดหลักของการคืนความยิ่งใหญ่ คนรุ่นใหม่บอกว่าในอดีต บ้านเมืองบ้านพรุ ไปตรงไหนเราหน้าบานเป็นกระด้งก็บอกว่าอยู่บ้านพรุ ในอดีตเรามีแขก มาเยี่ยมเยียนเราสัปดาห์หนึ่งหลายหลายหลายคณะ ในอดีตเมื่อมีการประกวดไม่ว่าในเรื่องของ Good Governance หรือธรรมาภิบาล หรือการประกวด ที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คือความสะอาด เทศบาลเมืองบ้านพรุติดอันดับ ต้นๆของประเทศโดยตลอด สิ่งเหล่านี้ครับเราต้องเรียกร้องให้กลับคืนมาให้ได้ เพราะนั่นคนรุ่นใหม่เขาบอกว่าเป็นความพึงประสงค์ที่คนรุ่นใหม่ก็อยากจะได้เหมือนคนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่น้องที่เคารพครับ ผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะทำคนเดียว โดยเฉพาะทีมสันติธรรม ซึ่งเราเอานโยบาย เราเอาแนวทางการเลือกตั้งแบบการเมืองสีขาวบ้านพรุโมเดลมาใช้เนี่ยนะครับ หน้าที่ของเราโดยหลักก็คือจะต้องพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจตรงกัน และเอาแนวคิดเนี้ยให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ ถ้าคนส่วนใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้เห็นด้วยกับเรา ข้ามพ้นกำแพงการเลือกตั้งที่เป็น ธนาธิปไตย ผมเชื่อว่าบ้านพรุเรา จะสามารถที่จะ เห็นผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ตามแนวคิดและเจตนารมณ์ขององค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคือกกต ในส่วนนี้ผมเองได้พูดคุยกับกกต ในส่วนนี้ผมได้พูดคุยกับสื่อมวลชน และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ขอทีเหอะ ขอทีเหอะ อย่าเขียนเสือให้วัวกลัว ขอสักทีเถอะ ถ้ากกตไม่กล้าตำรวจไม่กล้า ทีมสันติธรรมนี่แหละ กล้าที่จะนำสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของตำรวจ และก็กกตเนี่ยมาปฏิบัติกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นใน เจตนารมณ์สูงสุดของพวกเราก็คือ นอกจากจะทวงคืนความยิ่งใหญ่แล้ว เราต้องทวงคืนความยิ่งใหญ่ อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม บริสุทธิ์ยุติธรรมในการเลือกตั้ง อย่างน้อยที่สุด ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ถ้าสมมุติ เราทำที่นี่สำเร็จ รถบัสที่พี่น้องเรียกร้องว่าจะต้องมาเยี่ยมเรามาแน่นอนครับ อย่างน้อยเขามาถามว่า คุณเลือกอย่างไรที่ไม่ต้องซื้อเสียง แต่ถ้าพวกเราไม่สามารถที่จะพาพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้ ข้ามกำแพงความคิดนี้ไปได้ พวกเราก็สอบตกครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ได้ทำหน้าที่ของพลเมืองบ้านพรุสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ในกิจกรรมในวันอาทิตย์ ผมเชิญชวนทุกท่านครับ อย่าคิดว่าถูกโรคกันไม่ถูกโรคกัน ถูกรัดดวงกัน ผมเชื่ออย่างเดียวว่าที่นี่ ผมไม่ได้ค้นอาวุธนะครับ แต่ผมไม่เชื่อว่าคนที่นี่ยิงกัน เป็นนายกมาห้าสมัยเนี่ยไม่เคยได้ยินสักโผงหนึ่ง เพราะฉะนั้นยืนยันกับท่านทั้งหลายว่ามาห้องนี้ ปลอดภัย และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรามาแสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ ที่มีต่อบ้านเมืองซึ่งอาจจะรักใครมั่งไม่รักใครมั่ง เกลียดหน้าขี้หน้าผมมั่งไม่เป็นไรเกลียดขี้หน้าผมก็รักบ้านเมืองก็โอเคถือว่าเราไปในทางเดียวกันเพราะงั้นอยากจะเห็นทุกท่านมาร่วมกิจกรรมนี้เพื่อบ้านนี้เมืองนี้เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตเราจะต้องปฏิฐานของสันติธรรมเราจะต้องส่งไม้ต่อจากคนรุ่นเก่าไปสู่คนรุ่นใหม่อย่างเป็นระบบไม่ใช่เฟี้ยงไม้ โยนไม้ให้แบบไม่มีทิศทางแบบไม่รู้ชะตากรรมเราคงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของคนรุ่นเก่าในสันติธรรมซึ่งเราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุเยอะแล้วครับ แล้วก็เราก็อยู่ของเรามาเป็นอย่างนี้ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนบ้างไม่ได้รับบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบ้านนี้เมืองนี้สันติธรรมได้ทำอะไรไว้กับพื้นที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ตารางกิโลเมตรของเทศบาลเมืองบ้านพรุบ้าง ผมต้องขอขอบคุณแล้วก็เรียนเชิญครับทุกอาทิตย์ เช้ามีกาแฟ อาหารหลักตอนเที่ยงถ้าไม่มีอะไรก็ขนมจีนบางศาลาเป็นหลักนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับสวัสดีครับ
สันติธรรมสันติธรรมนำสันติสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายไปจากแผ่นดิน
สวัสดีครับผมอาจารย์ออสผู้ช่วยอาจารย์ดรประสิทธิ์รัตนพันธ์ในนามของทีมสันติธรรมหลายคนคงจะได้ยิน ได้รู้จักนะครับของคำว่าทวงคืนความยิ่งใหญ่ให้บ้านพรุจากที่อดีตท่านนายกเสรีนวลเพ็งได้กล่าวไปแล้วว่าบ้านพรุต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมก็เลยมาขยายความคำว่าทวงคืนความยิ่งใหญ่ให้เมืองบ้านพรุเมืองบ้านพรุเราก็ผ่าน ความเจริญก้าวหน้ามามากเริ่มตั้งแต่ การที่เป็นสุขาภิบาลยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลจนมาเป็นเทศบาลเมือง ซึ่ง ความยิ่งใหญ่ก็ต้องก้าวต่อไปให้ทันกับ โลกในปัจจุบันนะครับเมืองบ้านพรุถือว่าเป็นเมือง ประตูนะครับสู่หาดใหญ่ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมานะครับมีนักท่องเที่ยวจากมาเลผ่านบ้านพรุไปเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งสิ่งนี้ครับเราสามารถที่จะทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นมาไม่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับคำว่าความยิ่งใหญ่นะครับบ้านพรุของเราจะต้องก้าวทันต่อการพัฒนาของโลกนะครับก้าวทันเทคโนโลยี บ้านพรุของเราสามารถที่จะเป็น smart city สามารถเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวได้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับบ้านพรุของเราเนี่ยมีดีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านพรุที่จะสนับสนุน ให้เกิดนะครับ ลำพังทีมสันติธรรมไม่สามารถที่จะ ทำให้สำเร็จได้นะครับถ้าไม่มีพี่น้องมาช่วยกันร่วมมือ ซึ่งในความเจริญก้าวหน้าหรือความยิ่งใหญ่ของบ้านพรุนั้นเราจะมองทุกบริบท ตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรื่องของความปลอดภัย พี่น้องประชาชนชาวบ้านพรุก็ต้อง อยู่ดีกินดีสุขภาพต้องแข็งแรงนะครับเศรษฐกิจก็ต้องดีด้วยเรารู้อยู่ว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคของเทคโนโลยีนะครับเมืองบ้านพรุของเราก็ต้องก้าวตามเทคโนโลยีเป็น smart city ต่อไป เพื่อความยิ่งใหญ่ของบ้านพรุของเรานะครับเราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับไม่ว่าเรื่องของของคนเทคโนโลยี นะครับในเรื่องของภูมิศาสตร์บ้านเมืองต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเราจะนำเอาความรู้ความสามารถมาพัฒนา นะครับสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบ้านพรุเราจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยบ้านพรุจะมีคนมาเยี่ยมชม ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย บ้านพรุเราจะอยู่เงียบๆซึ่งบางครั้งเนี่ยจะทำให้คน ลืมบ้านพรุไปเราจะทำให้บ้านพรุกลับมา รุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ นะครับแต่คำว่ายิ่งใหญ่ในที่นี้นะครับก็ต้องพร้อมในหลายๆด้านไม่ว่าเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับซึ่งถือว่าจะกลับมายิ่งใหญ่แน่นอนถ้านำทีมโดยทีมสันติธรรม
สันติธรรมสันติธรรมนำสันติสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายไปจากแผ่นดิน